โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับชาวนั่งดิ้งชาว พี อาร์ ชาวอะไรก็ต่างๆครับ วันนี้ผมก็จะ ขอมาหนึ่งหนึ่ง FIFA กับลูกแคนไอ้เหี้ยหลุยหน่อยว่ะมันปากดีมันด่าผมใน ที เอส เลยไอ้เหี้ยมันเอากากกูตายอ่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วผมแบบมันมันเล่นมันรู้ไหมมันมันเป็นคนรวยนะครับมันเล่นจะเล่นเม็ดละพันกับผม ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วตอนนี้ผมไม่มีตังค์ด้วยถ้าเกิดผมแพ้กูจะบิด กูจะบิด ถ้าเกิดคลิปเนี้ยลงแสดงว่าพวกมึงอ่ะกูชนะ อ่ะ ดูดิว่ากูจะบิดหรือมันจะบิดไอ้เหี้ยรอดูเกมละพันมันรวยนะเว้ยไปไปดูเลย ผมเปิดไมค์ไปด่ามันเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้แหละครับตอนนี้ผมอยู่เจอกับไอ้หลุยนะไอ้หลุยแล้วครับผมผมอยากเจอมันมานานมากเลยมามึงกดดิ
มาดิ มาดิเหี้ย
มึงกดดิ
ลูกอะไรแค่นั้นลูกอะไร
ลูกละพันเลยดีกว่า
มา ไม่จ่ายกูต่อยด้วยแค่นั้น
มึงก็ก็จะต่อยมึงคาบ้านเหมือนกันไอ้เด็กดอก
มาดิเหี้ยไม่ได้หวั่นไม่ได้เกรง
เฮ้ยดูตัวผมดีแล้วตัวมันโคตรกระหล่ำกองไงเหี้ย ไอ้กระจอกไอ้เวลามึงโดนยิงเข้ามึงหัวร้อนหนักๆเลย
เอาดีคนอื่นมาแอคเนาะเฮ้ย
แอคพอง มาครับลงสนามเลยละกัน กูไม่รอครับโอ้โหไอ้ดุยได้เปิดด้วยว่ะ ไอ้เจ้ย
เอาดิ
มึงจ่ายดิ
เกมเริ่มแล้วครับท็อตแนมฮอสเปอร์ประกาศ
จังหวะนี้ยังไงครับ จังหวะนี้ <laughs> จ่ายไปหลังครับ มันเล่นเป็นหรือเปล่าอ่ะบอลอ่ะ
เอาไม่เป็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาดิ
เฮ้ยเอาเรื่องว่า
ราคิติช
เฮ้ยกูแย่งบอลมันไม่ได้เลยว่ะทุกคน
เมสซี่
เมสซี่สวย
อเล็กซ์เตเยส
อ่า ทีกูแล้วนะไอ้ดุย เฮ้ยโอ้ย เฉียดเอาเอา
ตัดสินใจส่งบอลกลับหลังไปให้กับผู้รักษาประตูครับ
ข่อยเอ้ยจ่ายผิดอีก
ซัวเรส
สัวเลสโอ้ยสัวเลสเทียพ่อมึงอะ
เมสซี่
เอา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 เออเออเอ้ยกูจะเสียบมัน
โอ้ย
ได้นะครับแต่ถือว่ากองหลัง
มันก็เล่นเอาเรื่องเหมือนกันนะครับทุกคน
ก็มาดิ
มาแพ็คแน่นเลยนะครับฝั่งตรงข้ามครับสามารถที่จะ
เฮ้ยเฮ้ยมันจะเสียบกู
ไปกัดด่า
เอาบอลไปได้ครับ
โอ้พี่จอนพี่พี่ไม่น่ากลับอีกแล้ว
เอ้
ตรงส่งของเขาเลยครับแต่ไปติด
ย ไอ้เหี้ย
ฝั่งตรงข้ามนิดเดียวเท่านั้นครับ
สัตว์
เกือบจะหลุดทะลุไปเลยครับ
จ่ายก็โง่นะไอ้ควาย
ดูต่อไปครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ทุ่ม
อะไรครับปุ่มมันค้างไอ้โง่
โอ้แล้วกูจะไปจ่ายให้มันอีกละ เฮ้ยเม็ดละพันเลยนะเว้ยจ้อนเล่นดีๆหน่อย
ซัวเรส
โซเลสสวย
เบล
จ่าย
จะให้มันขายแล้วขายบ้านนะอุ้ยลื่นลื่นลื่น
จ่าย
กุนอาเกโร
คุณอาเกโลจ่ายจ่ายดิจ่าย เอ้า กระชากกระชากยิง
เอาละครับ
สวยโอ้โห
ครับ โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
ไอ้เจ็บไม่ติดยาวอ่อนนะวะ
เฮ้เฮ้เฮ้หนึ่งพันบาท
โอ้
ไอ้กระจอกเอ้ยไอ้กระจอกเอ้ย เม็ดละพันนะครับอย่าลืมนะครับผม ไม่จ่ายหมานะครับผมไม่จ่ายหมา
ตั้งแต่เริ่มเกมขึ้นมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นฝ่ายได้เฮจากประตูที่ขึ้นนำก่อนแล้วครับ
ไอ้เหี้ยไอ้กระจอกไอ้ส้นตีนหมาเอ้ยกูเสียบอย่างเงี้ยกูเสียบ
แดงนี่
ฟรีคิกของฮอสเปอร์
<laughs> โง่กูสมเพศมึงไงกูสมเพศไงไม่แดงครับกรรมการไม่ให้กูแดง
จานโอ้ยแดง ไม่แดง
การฟาวจังหวะนี้ครับหนักจริงๆครับ
เออเอ็มบัปเป้กูเสียบอย่าอย่าแบบเนี้ยกูเสียบ
แหมเข้าปะทะแบบนี้สไลด์บอลแบบนี้ต้องแม่นจริงๆนะครับแต่ว่า
โอ้เว้ยเอ้ยแม่งจานโอ
โง่ไง
ไม่โดนบอลครับ
เฮ้ยดูมันดูมันจ่ายบอลสูงว่ะทุกคน
เปาลินโย
ออริโย เฮ้ยนี่มันจะเล่นล็อกล็อกหาพ่องอ่ะงงว่ะปวด
เซคิโอบุสเกต
นี่นี่นี่กูเสียบ <laughs> ตี
เปล่าไม่แดง
ก็เป็นผู้เล่นของแมนเชสเตอร์
จานดู
โง่
ซิตี้
เอา
ไง
ที่ฟาวล์ครับเสียฟรีคิกไป
อุ้ยเฮ้ยเหลืองเหลือง
นี่ไง
ผู้เล่นของแมนเชส
เบาเบา
ได้สิ่งนี้แล้ว
เตอร์ซิตี้โดนใบเหลืองแล้วครับคุณอดิศร
เบาเบาจาน ผมแค่หยอกน้ำไก่แค่นั้นแหละผมจะเอาตัวมันสาหัสเฉยๆ
ผมคิดว่าต้องโดนครับเล่นแบบนี้
เป็นไงล่ะเจอกู นี่นี่กูเสียบนี
ก็
่
บักลูก
เป็นผู้เล่นของ
กูเสียบทุก
โทษ
แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ฟาวล์ครับเสียฟรีคิกไป
ดอกกูเสียบทุกดอกตอนเนี้ยไอ้เหี้ยมาดิ
โอ้อะไรจานดูมันเล่นด
เอิ อแล้วไปคุยล่ะกูเสียบทุกดอกไอ้สัตว์กูจะเอาเอาตัวมึงสาหัสอ่ะ เออมึงจ่ายให้พ่อมึงตรงนั้นน่ะไอ้ควาย
อะไรครับ
จ่ายยังจ่ายยังไม่เป็นเลย ผมอ่านเกมขาดครับทุกคน
สตีเฟนเจอราร์ด
จะเป็นจลัด
ไม่วิ่งแย่งหรอมันมีที่อะไรวะโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
อ่าแล้วก็ต้องให้คำชมเขาเลยนะครับว่าเข้าสกัดจังหวะนี้ได้เยี่ยมมากครับ
วู้ แม่ง เฮ้ยเฮ้ยมัน skill มันได้ว่ะ แต่มันได้แค่ลมปากว่ะเย็ดเข้ จังหวะนี้จังหวะนี้กระชากยิง
โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันและลูก
อุ้ย
ประตู
เอ้ยการหนึ่ง
เกือบเข้า
สวยงามครับแล้วก็เซฟไว้ได้เยี่ยมเลย
อะไรโกหนึ่ง
เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดูโกนึบใช่ไหม
ลูกเตะมุมของแมนเชสเตอร์ซิตี้
กูนึบใช่ไหมโกนึบใช่ไหมมึงดูมึงดูเอ้ยเอ้ย
นี่ไงเรานี่ไงเรา
และเราเห็นได้ว่าผู้ตัดสินมองเห็นเหตุการณ์นะครับว่าบอลแฉลบผู้เล่นกองหลังออกนะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าแปลกใจครับที่ผู้ตัดสินจะให้เป็นลูกเตะมุม
เฉย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยอีกลูกหนึ่ง โรนลโด เฮ้ย สวยเบล เบล
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
เบลส่งมา เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮียบอล
ยิง อัดอัดดิไอสัตว์โอ้มันติดตัวอะไรวะ
หลุดแล้ว
เมสซี่
หลุดแล้วหลุดแล้วมัน
เฮ้ยเฮ้ยมันหลุดมันหลุดมันหลุด
หลุดหลุด
ไอ้เชี่ยเอ้ยทันไหมวะทัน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 เอ้ย มันหลอกผมว่ะ ไอ้เชี่ยหลอกเก่งชิบหายเลยสัตว์เอาเอาเอา
เฮ้ย เอาเฮ้ย
โอ้เข้าสกัดได้เยี่ยมนะครับไม่ฟาวล์ครับหยุด้เกมรุก
โง่ไง โอ ย
โง่โง่
ฝั่งตรงข้ามไว้ได้เลย
มึงโง่พ่อมึงนะมึงดูด้วยใครน้ำครับจังหวะนี้เฮ้ยมันเล่น skill หลอกผมเฉย
หลุดบอลหลุดโอ
ลูกออกไปครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ทุ่ม
อเล็กซ์เตเยส
สวย สวย
สตีเฟนเจอราร์ด
ไอ้หลุดไม่เคยแพ้ใครอยู่แล้ว
สตีเฟนเจอราร์ดสตีเฟนเจอราร์ด
มันไม่วิ่งแย่งบอลมันรออะไรวะ โอ้
ดูดูดูลูกนี้ยังไงโอ้ย
มาอันเดร
โง่
กูมันเหนียวว่ะไอสัตว์
แทร์สเกนครับโอ้โหสุดยอดในทวารจริงๆครับ
ตรงนี้มันเหนืออยู่แล้วน้อง
ทนดูลูกนี้สวยๆครับผมยอดผมยอดลูกนี้ผมยอดดู เฮ้ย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 
ไปไปเป็นติ
โอ้ หลุดอีกละ
เมสซี่
ไป มันไม่แย่งบอลฮะ
ไป
และลูกเปิดลูกนี้ไม่ทะลุครับไปติดฉลับกองหลังนิดเดียวเท่านั้นครับทำให้บอลทะลักกลับไปเลยครับ
เอ้า เฮ้ยทำไมตัวมันทำไมมันเอาบอลผมเก่งจังวะ โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงล่ะเจอหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ผมก็ดีแล้วผมเอาพันหนึ่งผมก็ภูมิใจแล้ว
เซคิโออาเกโร
ยิง
และจังหวะนี้
เฮ้ย
และ
ไว้เดิน
เฮ้ย
ลูกนี้เป็น
ขาด
เฮ้ยเฮ้ย
เตะเป้ง
ที่สุดยอดจริงๆครับ
เป้งเป้ง
เมสซี่
ไปสิไป
นะครับยังมีเวลาอย่าง
ไปสิลูก
น้อยอีกสามนาทีนะ
ไปครับ
ไงล่ะ
ไป
ครับในช่วงทดเวลาที่ยังต้อง
ไอ้โง่ไอ้ส้นตีน
หลุย
ลุ้นกันต่อครับ
นี่ไงมาดิมาดิอุ้ย
มึงมาดิ
เซคิโออาเกโร
มึงมาดิ เซเกโออาเลโมเ ฮ้ย
User was moved to your channel.
ล้ำหน้าเปล่า ยังจังหวะอีโอ้โหมันผลักผมว่ะ เกินเล่นฟาวเกิน
และก็หมดเวลาครึ่ง
ไปครึ่งหลังนั้นแหละไอ้
แรก
เออ
เหี้ย
แมนเชสเตอร์ซิตี้ทำงานได้อย่างโดดเด่นมาแล้วนะครับต้องดูว่าครึ่งหลังพวกเขาจะยังเดินหน้าต่อเนื่องอีกหรือเปล่า
แล้วมึงเติมมึงโดน จังหวะนี้กระชากมาปั๊บเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันติดว่ะเฮ้ยทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดผิด
กองหลังมันโคตรเหนียว
ผู้ประตู
อ่ะเดี๋ยวกูจะโชว์นะว่าโกเวลากูเลี้ยงเขาเลี้ยงยังไงครับไอ้โง่มึงดูมึงดูกู
ป้องกันลูกนี้ได้เยี่ยมครับ
ดูดูโกกู กูเลี้ยงเดี่ยวเลยกูเลี้ยงเดี่ยวเลยเออ
เฮ้ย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 อ่อนให้นั่นแหละอ่อน
เต็มไปด้วยความมั่นใจ
ไง
ให้นั่นแหละ
สุดๆนะครับ
ล่ะโดโดนกูเกอ
บอลเนี่ย
เขาออกไปนอกกรอบเขตโทษ
เอ้ยเฮ้ย
เอามันวิ่งแย่งอ่ะเอา
แล้วก็เล่น
อ้าว
เฮ้ยมันวิ่งแย่งอ่ะ
อ้าวไอ้โง
เอาเฮ้ย่
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาจกโกโกคุณ
นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ
ผู้เล่นของท็อตแนมฮอตสเปอร์ฟาวล์ครับ
เจ็บครับไอ้โง่ เป็นไงล่ะไอ้ควายได้จุดโทษสัตว์
โอ้ยควาย
ผมยิงอย่างนี้เลยครับทุกคน ยิงข้างเลยเฮ้ย
โอ้ลูกนี้เขา
เฮ้ย
ไว้ได้ครับ
ไอ้สัตว์
จุดโทษลูกนี้ไม่เป็นประตูนะครับ
ไอ้เหี้ยมันเข้าได้ไงวะ
โอ้ดูครับผู้รักษาประตูนะครับจดจ้องมองที่บอลี้แล้วก็พุ่งไป
ไอ้เห ย
มันวิ่งไป
เซฟไว้ได้ครับ
มา
กุนอาเกโร
ยังยังไม่หมดครับเกมยังไม่หมดอย่าเกมยังไม่หมดกระชากยิง
และเขาก็ยิง
ไอ้
โอ้ยเดินขา
เลยครับ
เฮ้ย
ไม่น่าเชื่อครับ
ไป
เฮ้ยชนคานอีกแล้วไอ้สัตว์
เสาครับ
เออ
มาดิว้าวว้าว
เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมน่าจะได้สองพันแล้วด้วย
เอาเฮ้ยแม่งลื่น
เอาดิ เอาดิ
เอาแม่งไม่แย่งหรอก
เอาเอาอีกเม็ดไป
ป้องกันที่ดีเยี่ยมมากครับและก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ
เอาอีกเม็ดไปกินโอ้โหเหนียวว่ะ ไอ้เชี่ยเหนียวจริงอันนี้เหนียวจริง จ่าย
กุนอาเกโร
จ่ายโอ้โหจ่ายผิดอีก
นะครับพวกเขาตัดบอลจากกลางสนามไปได้ครับ
ได้ไหมวะ ไม่ได้
บนรถบนรถ
คูตินโญ่
บนรถ
บูดหรอมึงหลุดหรอ
และลูกนี้เป็นการเปิดเข้าไปครับ
เฮ้ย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 
โอ้ย
ตัวรับไม่ติดมือนะครับบอลกระชอกออกไปครับก็ลุ้นกันต่อครับ
โกกูไอสัตว์ ไอ้เหี้ยโกเกือบล่วง เฮ้ยเฮ้ยเสียบกูมันจะเสียบกูครับทุกคน ไป
เฮ้ยหลุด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 
เปิด
เป็นโอกาสของแกเรตเบลแล้วครับ
เปิด
เอาไม่เฮ้ยโอ้ย
ไอ้ไอ้เชี่ยเอ้ยนอนพุ่งอ่ะดูดิเมื่อกี้ดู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 ไอ้สัตว์
โอกาสทองเลยนะครับแต่เขาพลาดไปครับ
ดูกูจ่ายมาอย่างสวยไอ้เหี้ยนี่นอนพุ่งอ่ะไอ้สัตว์เอ้ยหัวจำดิน
ไม่เท่าไหร่หรอไม่เท่าไหร่
ไอ้เหี้ยอย่างโง่เลยเอาเฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ย
เฮ้ย เสียบดิสัตว์กูเข้าปะทะกูเข้าปะทะ
ปะทะกันหนักเลยนะครับจังหวะนี้นะครับฝั่งตรงข้ามครับก็
นี่ โหเอ้ยจ่ายให้ไม่ทะลุอีก
บอลไปได้
เหมือนใจกูวะ
อ่ะมึงเล่นเอามึงเอาโกมึงเล่นดิไอ้โง่มึงเจอกู
แต่อะไรโง่ไม่โง่หรอก
<laughs> มึงกระจอกไอ้ควาย
ลาคิติช
นี่ไงล่ะ
โอ้ต้องบอกว่าเขาทำได้เยี่ยมมากนะครับกับการเข้าไปแย่งบอลและลูก
นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะโอ้โห
โกเหนียว
นี้ยิงเลยครับ สาตูรับได้ไม่ยากนะครับลูกอย่างนี้
อย่างเหนียวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันเกินเกิน
ได้บอลอีกแล้วครับทุกคนจังหวะนี้ เอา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 เจอกูยิงนะ
เอ้ย
เอ้ยเอ้
นี้ยิง
โกเหนียว
ย
เลยครับโอ้โห
เกินว้าย
เอ้ย
ผู้สาประตูครับที่เซฟได้ครับ
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
โคตรนวลเนียไอ้สัตว์เอาเอาเอาจ่ายใกล้นะ มึงจ่ายใกล้ใช่ไหมสัตว์ จ่ายใกล้โดนกูเสียบเฮ้ยกูได้บอลอีกแล้วว่ะทุกคน
แล้วตอนนี้พวกเขาจะต้องพยายามเน้นเกมรับแล้วครับ
เฮ้ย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  ทำอะไรกับกูอ่ะ กูเสียบอย่างเงี้ยกูเสียบ
รถรถโก
นี่ไงอ่ะไม่ฟาวด้วยครับไม่ฟาว
กุนอาเกโร
ไม่ฟาว เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาดิ
เป็นโอกาสทองของเขาครับ
เอ้ยมันไม่เข้าล่ะ
เป็นลูกเตะเปิดเกมขึ้นไปครับ
โกอยู่แค่นิดเดียวโอ้
โอ้
โคตรซ้ำหมา
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูได้แค่หนึ่งศูนย์หรอมันจะจบเกมแล้วไว้จ้นขอสองพันหน่อย
เว้ยแล้วกัน
ขอสองพันนิ่มๆไปขอสองพันนิ่มๆไป เราไม่เอาตังค์เด็กเยอะครับ เอ้ยนี่ไงล่ะเสียบกูเสียบกูคุยละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปดิ
เซคิโออาเกโร
อาซิโลกันเร็วไป ไปกาเลเบล สวย เบล เบล เบล
ว้าว
เอ้ยเอ้ยเบล
เฮ้ย
ยิงโอ้ยเฮีย
ได้ไม่น่าเชื่อครับ
ไอ้เฮียเอ้ยมง สวย
ถึงมงต่อได้ดีเลยนะครับ
ยิง
และเขาก็ยิง
เอ้ยเอ้
โอ้
เลยครับ
ยสวย
ยเหี้ย
สองพันสองพันยาฮู
เอ้ย
ไงล่ะครับเด็กๆน้องๆหนูๆทุกๆคนสองพันบาทเชียว
เอาละครับพวกเขาได้ไปอีกประตูแล้วนะครับมา
ๆอย่าพังงาดอย่าพังงาดวันหลังอ่ะ
ตรงนี้ ถือว่าสวยหรูเลยครับ
เอออย่าห้าว
เฉียบครับลูกนี้ยิงกระแทกเสาเข้าไปครับ
ไอ้เชี่ยเอ้ยมึงมาดิอือหืออืออืออือกูเข้าปะทะอย่างหนักเลย
ป้องกันยากครับ เมสซี่
อ้าวบอลให้กูด้วยครับจังหวะนี้
กุนอาเกโร
อ่อนให้ไก่ครับอ่อนให้ไก่
สามพันครับผมสามพัน
สตีเฟนเจอราร์ด
สามพัน
ไม่ให้แล้ว
สามพัน
นะครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว
สามพัน สามพันเน้นๆสามพัน
และเขาทำได้ครับ
ยาฮู
ไม่จ่ายด้วยปากดีเฮีย ปากดีเหรอเดี๋ยวไม่จ่ายด้วยแค่นั้นแหละ
ไอ้อะมึงไม่จ่ายมึงเจ็บอะมึงเจ็บตัวแค่นั้นแหละกูคาบ้านไอ้สัตว์
ก็มาดิเฮีย
แมนซิตี้บุกอยู่ตลอดอย่างที่เห็นครับ
ไอ้เหี้ย
เกมแม่งบั๊กไอ้เฮีย
และการได้ประตูอีกหนึ่งลูกตรงนี้
หมดหมดเวลาแล้วครับจ่ายเลยครับผมสามพัน
น่าจะรับประกันชัยชนะของพวกเขาแล้ว
เรามาได้ประตูส่วนสำคัญของเกมนะครับ
หมดเวลาหมดเวลา
และเกมนี้ก็จบลงพร้อมกับชัยชนะ
มาครับผม
มึงใหม่ไหม
สวัสดีครับ จ่ายครับจ่ายครับจ่ายด้วยครับ
เอาใหม่ไหม
ไม่เอาเอาครับ <coughs> จ่ายด้วยครับ
ห่วยแม่งเกมทำมาโคตรส้นตีน
จ่ายครับจ่ายด้วยครับ
เอาเลขมา
อือหือแต่ผมส่งไปแล้วครับผมส่งไปแล้ว
กูไม่จ่ายเลยโง่ปากดีไอ้สัตว์
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
ผมเพศ
เฮ้ยไอ
User disconnected from your channel.
สัตว์ มันออก ดี ที เอส ไปเลยว่ะไอเชียได้ไอสัตว์เดี๋ยวกูตามกระทืบมันรู้นะมันชื่อไอดุกดุยผมผมผมจะไปกระทืบมันนี่แม่ช่างเถอะถือว่าแบบปล่อยนกไก่กาแล้วกันถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามครับไอดุกดุยเจอกูมันเข้า ที เอส มาเมื่อไหร่กูจะเอาเงินตังค์มันไอสัตว์ fuck you